สวัสดีครับ ผมนายลำบัดมานะครับมกหนึ่งสามเลขที่หนึ่งนะครับ วันนี้จะมาต่อวงจร การกลับทิศทางหมุนมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับหนึ่งเฟสนะครับ อันดับแรก เราจะไม่ต่อจาก ลายเข้ามาที่ฟิวส์นะครับเราจะต่อจากฟิวส์ที่ขา ไฟเก้าสิบห้านะครับ
คลิปแรกเขามีแล้ว คลิปแรกเขามีแล้ว คลิปสุดท้ายเอาคลิปไหนมาไป
ต่อไปนะครับเราจะต่อจาก overload ขาเก้าหกไปที่ เอ็น ซี สวิตช์ที่หนึ่งนะครับ
เอาหม้อนี้เชื่อมเลยวะ
เชื่อมเลยเชื่อมเลยไม่เป็นไรเชื่อมเข้าประกอบคืนนั่นแหละก็นับตามรอยเชื่อมเลย
ไอ้เข็มแบบปัน
ต่อไปนะครับจาก เอ็น ซี ไปที่ เอ็น โอ นะครับ
เดี๋ยวผักอ้าว
ต่อไปนะครับจาก เอ็น โอ สวิตช์ที่สองไปที่ เอ็น ซี สวิตช์ที่สามนะครับ ต่อไปนะครับจาก เอ็น ซี Magnetic สามมาที่
อ่าลำดับเชื่อม
Magnetic
อ๋อ
เอ็น ซี สองนะครับ ต่อไปนะครับเราต่อจาก Magnetic ที่ ยี่สิบสอง เอ็น ซี มาที่ ขาเข้าที่สองนะครับ ต่อไปนะครับต่อจาก เอ็น ซี สวิตช์ที่หนึ่งมาที่ เอ่อขา Magnetic เอ็น โอ ที่สิบสามนะครับ ต่อไปนะครับเราต่อจาก เอ็น โอ สวิตช์ที่สิบสี่ครับ Magnetic เอ็น โอ ที่สิบสี่นะครับ มาที่ สวิตช์ที่สาม เอ็น ซี นะครับ ต่อไปนะครับต่อจาก Magnetic เอ็น ซี ยี่สิบสองไปที่ไฟแสดงผล นะครับ
หนึ่งสอง
ต่อไปนะครับจาก เอ็น โอ Magnetic ที่หนึ่งมาที่ เอ็น โอ สวิตช์ที่สามนะครับ จาก เอ็น โอ สวิตช์ที่สาม ไปที่ขาเข้า
เหมือนเงินเข้าบัญชีมึงเยอะๆแล้วเขาเก็บภาษีอะ
สวิตช์ ที่สองนะครับ จาก ขาเข้าสวิตช์ที่สองมาที่ N C นะครับ สวิตช์อัน magnetic ที่หนึ่งนะครับที่ใช่ไหม
อ่าไป
ต่อไปนะครับ ออกจาก N C magnetic ที่หนึ่งมาเข้าที่ขาคอย magnetic ที่สองนะครับ
อืม
ต่อไปนะครับจาก N O สวิตช์ที่สาม
เจ็บแผลเน้น
ไปที่ N O magnetic ที่สองนะครับ
ต่อ
ต่อไปนะครับออกจาก N O magnetic ที่สองครับมาเข้าที่ N C สวิตช์ที่สอง ต่อไปนะครับจาก N C magnetic หนึ่งมาที่สายลายไฟสีเขียวนะครับ เพื่อแสดงผลนะครับ ต่อไปนะครับเราจะต่อจากขา เก้าสิบห้าจ้ำไปที่ขา เก้าสิบเจ็ด นะครับนะครับ เราจะต่อจากเอ่อ เก้าสิบแปด ของ overload ไปที่สายลายของไฟสีเหลือง ต่อไปนะครับเราจ้ำจากของโหลดทั้งหมดไปที่ neutral line นะครับ ต่อไปนะครับต่อจาก
ว่าไปเด้อ
เบรกเกอร์มาเข้าที่ฟิวส์นะครับ
หลังรถ
หลังจากต่อเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาทดสอบวงจรนะครับ สวิตช์สีแดงคือสวิตช์หยุดทำงานนะครับ สวิตช์นี้สวิตช์ที่สองคือควบคุม magnetic ที่หนึ่งนะครับ
กดเลย
ไฟสีแดงจะทำงานนะครับ แล้วก็กด stop นะครับ สวิตช์ที่สามควบคุม magnetic ที่สองนะครับ ไฟสีเขียวทำงานนะครับ กด stop แล้วก็ก็มาทดสอบ overload กันนะครับ พอเรากดสวิตช์ที่หนึ่งสวิตช์ที่ stop วงจรจะไม่ทำงานนะครับดังนั้นเราจะมากด
มันมีรูเข้าเสียบ
จากนั้นกดสวิตช์วงจรจะทำงานได้นะครับ